สวัสดีครับมาวันนี้ผมจะพามาแนะนำโครงการหมู่บ้านต่างๆในซอยทรัพย์บุญชัยนะครับ มีทั้งเนเชอร่าส่วนมากจะเป็นโครงการของพฤกษานะครับ ก็ ที่นี่นะครับจะมีโครงการหลายๆโครงการนะครับที่อยู่ ในซอยทรัพย์บุญชัยซอยนี้ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับเป็นเลนสวนนะครับ เป็นทรัพย์บุญชัยยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับตัวที ก็จะมีหมู่บ้านชัยพฤกษ์นิรันดร์วิวนครทองโคโลนี่นะครับผมเยอะแยะไปหมดนะครับ เมื่อเราเข้ามาในซอยทรัพย์บุญชัยนะครับก็เข้ามาที่ซอยบุญชัยทรัพย์ยี่ซอยทรัพย์บุญชัยยี่สิบแปดนะครับเลี้ยวขวามานะครับ ถนนที่เห็นจะเป็นสภาพตามนี้นะครับเป็นเลนสวนนะครับ ถนนถูกปรับปรุงแล้วนะครับสภาพค่อนข้างดีนะครับสัญจรไปมาสะดวกนะครับแต่เช้าๆอาจจะมีปัญหาเรื่องรถติดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาจะเจอสะพานนะครับ สะพานข้ามคลองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น ลานกว้างๆนะครับด้านซ้ายกำลังจะก่อสร้างอาคารพาณิชย์นะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นหนองน้ำนะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างลึกนะครับถ้าเข้ามาจากปากซอย ทางถนนศรีนครินทร์นะครับ ระหว่างทางก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับที่มาเปิด ด้านขวาอย่างนี้นะครับด้านซ้ายก็จะยังเป็นคลองอยู่นะครับ ทางจะคดเคี้ยวนะครับถนนก็จะเป็นเลนสวนนะครับ นี่จะมีชาวบ้านหาของมาขายนะครับตามหน้าหมู่บ้านนะครับคือด้านซ้ายเป็นบึงนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นทางเข้าของหมู่บ้านโครงการของพฤกษานะครับ พฤกษาทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับเรียกว่าพฤกษาเอเวนิวนะครับแอดศรีนครินทร์นะครับ ภายในโครงการก็จะประกอบด้วยโครงการบ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับสอง นะครับ บ้านทัดสอนนะครับ พฤกษา เจ็ดสิบสี่ นะครับ พฤกษาจะมีหลากหลายโครงการนะครับแล้วแต่ section ของ หมู่บ้านนะครับที่อยู่ในที่นี่นะครับทางเข้าก็จะใช้ร่วมกันนะครับ ลูกบ้านของพฤกษาก็จะมีแบ่งเป็นเกรดนะครับเรียกแบ่งเป็นเกรด มีทั้งทาวน์เฮาส์นะครับบ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะครับก็จะแยกย่อยกันเข้าไปแต่ละโครงการก็จะตั้งชื่อไม่เหมือนกันนะครับเช่นนะครับบ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งทับสอง บ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับสาม เนเชอร่านะครับบ้านพฤกษาศรีนครินทร์เทพารักษ์นะครับก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นหมู่บ้านพฤกษานะครับ ถนน เมนหลักๆของโครงการก็ข้ามข้างกว้างนะครับน่าจะดูดูน่าจะประมาณสักสิบเมตรนะครับ อ่าน่าจะ เข้ามาก็จะเจอ บ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับสาม นะครับ Passorn Pride นะครับศรีนครินทร์ก็จะอยู่ด้านขวาอย่างนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับโครงการของพฤกษาเหมือนกันนะครับ เข้าไปค่อนข้างลึกอีกนะครับก็จะเป็นหมู่บ้าน เนเชอร่า เทรนนะครับก็จะมีเนเชอร่า เทรน เนเชอร่า เทรนศรีนครินทร์ครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าสุดก็จะเป็นหมู่บ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับสาม นะครับก็ เข้ามาดูโครงการตามนี้นะครับท่านใดสนใจจะมาซื้อก็ลอง พิจารณาดูนะครับ